สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมานะครับทานนะครับเซฟฟอนอีก่อนนอนก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี้มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ ก็จะเป็น เป็นต้อลมนะครับ เวลาปั่นจักรยานหรือขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือ เอ่อขับรถนะครับจอแอร์จอพัดลมในตาเป็นประจำเนี่ยนะครับ จะรู้สึกว่าตามันจะแห้งนะครับ ตาจะแห้ง พอตาแห้งแล้วมันจะเป็นของผมนี่จะมีอาการที่เป็นวุ้นในตาขึ้นมาเลยนะครับ หรือว่าเป็นเส้นเลือดแดงๆขึ้นมาตรงบริเวณ ตานะครับผมเนาะ ก็เป็นต้อลมนะครับ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ และที่สำคัญนี่ก็คือว่าผม เคยแพ้ยาหยอดตาแล้วผมก็ไม่กล้าหยอดตานะครับ แต่พอได้ทานเซฟฟอนอีของใบมั่งมีนะครับ ก็ทำให้ดวงตานั้นมีน้ำมีนวลนะครับ ก็คือเหมือน เหมือน เหมือนผลิตภัณฑ์นะครับเซฟฟอนอีเนี่ยเข้าไปทำให้ตาเรานะครับ เหมือนมีน้ำน้ำไปหล่อเลี้ยงตาตลอดเวลาไม่ทำให้ตาแห้ง นะครับ เพราะเพราะสาเหตุของการที่เกิดต้อลมนั้น ผมลองปรึกษา คุณหมอนะครับที่เป็นจักษุแพทย์ก็คือว่า ต้อลมเนี่ยนะครับเกิดจากนะครับ ลมหรือว่าการขับขี่รถยนต์แล้วเปิดแอร์แล้ว ไม่กระพริบตานะครับทำให้ตามันแห้ง นะครับ หรือโดนแสงโดนลมขับมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือชอบจ่อพัดลมนะครับ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับตาแห้งนะครับผม ฉะนั้นนะครับ ผมทานเซฟฟอนอีนะครับ นะครับ ก็ทำให้สายตานั้นดีขึ้น ก็ทานก่อนนอนเป็นประจำนะครับ อันนี้ก็เมื่อก่อนนี้เป็นกระปุกนะครับ ตอนนี้ก็ทางใบมั่งมีเขามาทำเป็นแคปซูลนะครับ ขนาด สิบ แคปซูลนะครับ ก็มีซองกันชื้นนะครับ แล้วก็มีเป็นแผงแคปซูลแบบนี้นะครับ สิบ แคปซูลนะครับ อันนี้ก็ เนาะ อ่า สิบ สิบ แคปซูลนี้เห็นผลนะครับ อันนี้ก็ผมก็จะทาน หนึ่งแคปซูลก่อนนอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าทานเพื่อเป็นการดูแลบำรุงสายตาไม่ให้เกิดปัญหานะครับ แต่ก่อนนั้นเป็นต้อลมแต่ทานตัวนี้แล้วอาการต้อลมดีขึ้นนะครับ นะครับหนึ่งแคปซูลนะครับ แต่สำหรับท่านไหนที่ เมื่อก่อนผมทานวันละสองแคปซูลนะครับ เพราะว่า ตาค่อนข้างมีปัญหาก็คือ เป็นต้อลมแล้วก็เวลาขับรถยนต์ไปนานๆเนี่ยมันจะเป็น เป็นเส้นแดงๆเป็นก้อนเป็น เหมือนวุ้นในตาเกิดขึ้นแต่พอทานเซฟฟอนอีเป็นประจำตอนนี้สายตาก็ดีขึ้น นะครับก็สนใจก็ลองติดต่อไปที่นะครับศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ห้า หก เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้าหรือทางของบายมั่งมีนะครับบายมั่งมีก็ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า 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 เจ็ด หนึ่งนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆจากบายมั่งมีนะครับนี่นะครับบายมั่งมีเก็บไว้ด้วยนะครับสติ๊กเกอร์บายมั่งมี <laughs> เดี๋ยวเวลาจะซื้อสินค้าแล้ว เราจะหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับก็ทักมาได้นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ใช้สายตาไปบ่อยนะครับ หรืออยากบำรุงดวงตาให้สามารถใช้งานอยู่กับเราไปได้นานๆเราก็เริ่มต้น ตั้งแต่ตอนนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ